สวัสดี <coughs> สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้แนวทางของวันที่ 11 เดือน 9 ปี 66 ครับผม กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4นอยครับผม วันนี้ก็มีเวลามาทำคลิปหลังจากแนวทางฮานอยวันที่ 10 ออกนะครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ วันนี้เชฟหนุ่มก็เหมือนจะเป็นไข้อีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่สบายบ่อย แล้วก็พรุ่งนี้ก็วันที่ 11 นี้ออเดอร์มา 90ห่อน้ำพริกกากหมู โอ้ขอบคุณมากๆครับ ออเดอร์แน่นมากช่วงนี้ทำยังไม่ทัน พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เต็มที่ก็ประมาณ 60ห่อเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านทั้งพี่ๆทางช่อง YouTube ทางกลุ่ม LINE เนาะที่ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนเชฟหนุ่มน้ำพริกกากหมูขอบคุณมากๆนะครับผม พรุ่งนี้เชฟหนุ่มก็เร่ง speed เต็มที่ ถ้าเย็นเสร็จก็อาจจะได้เข้าไปทักทายในกลุ่มถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะครับผมวันนี้ก็ก่อนอื่นจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 11 แล้วก็สรุปผลของวันที่ 10 เนาะแล้วก็ฝากไว้ครับผมกับบ้านชนซับนะครับที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนช่องเชฟหนุ่มนะครับผมใครสนใจก็กดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้ก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับผมสำหรับ ID ไลน์กลุ่มเชฟหนุ่มนะครับก็ 0879665605 นะครับผม ครับผมสรุปผลของวันที่ 10 เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 1 3 5 9 วิ่งรูดที่ 5 นะครับผม เฉพาะกิจออก 682 กับ 48 รอบเฉพาะกิจไม่มาเลยครับสักตัวเดียวเนาะส่วนรอบพิเศษออก 041 กับ 49 ก็มาตัวกลับ 4994 นะครับผม 4114 นะครับตัวกลับนะครับผม 041 เชฟหนุ่มให้ 103 มันออก 041 ก็ผิดแต้มเดียวนะครับผม เห็นไหมมันผิดแต้มเดียว ส่วนรอบปกติออก 902 กับ 14 ส่วน 14 นี่มาตัวนี้มาตรงนะครับผม 14 เนาะแล้วก็ 9092 ไม่มี 902 ไม่มีเนาะเข้า 9 ตัวเดียว ส่วนรอบ VIP ออก 876 กับ 92 ก็มา 92 เนาะ 92 นะครับผม ก็ถือว่ามายังเดินดีครับ สูตรชุดนี้ไม่เบิ้ลมาหลายวันแล้วเดี๋ยวแนวทางรอบต่อไปต้องเน้นเบิ้ลนะเนาะครับผมไปเบิ้ลไม่มา ตัวเด่นนะครับผม 1 มา 3 มาไหมวันนี้ นี่ 3 ไม่มา 5 ก็ไม่มาวันนี้ 9 มา วิ่งรูด 5 ไม่มาครับผมไม่มา 5 ไม่มา 5 ไม่มาเลยวันนี้ ครับผมเดี๋ยวไปตามต่อของวันที่ 11 นะครับผม ครับผมสำหรับตัวเด่นของวันที่ 11 นะครับผม เด่นที่ 3 4 7 แล้วก็ 8 นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่ 7 นะครับผมวันนี้วิ่งลูดที่ 7 เนาะ จับชุดเด่นละ 4 ชุด 3 3 4 3 5 3 6 3 7 นะครับผม 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 4 9 นะครับผม มันมาแล้วมันก็มาอีกเห็นไหมเชฟหนุ่มว่าแล้วมันมา 2 วันติดแล้ว 4 9 9 4 เนี่ย 7 8 7 9 7 0 แล้วก็ 7 1 นะครับ 8 0 8 1 8 2 แล้วก็ 8 3 นะครับผม ถ้าตัวเลขมันเยอะก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับ ชอบตัวไหนตามตัวนั้น 3 3 คู่เบิ้ลนะครับ 4 4 7 7 แล้วก็ 8 8 นะครับ ครับผมชุด 3 ตัวของเรานี่แหละครับ ปัญหาของเรา ชุด 3 ตัวก็จะเป็น ชุด 3 ตัว 7 8 0 8 8 อะไรดี 8 1 2 แล้วก็ 4 7 1 3 4 5 ครับผมสำหรับวันนี้ เน้นที่ตัวเด่นเน้นที่ 7 นะครับผม 7นะครับเด่น7วันนี้ 3 7 4 7 7 8แล้วก็ 8 1ไม่มาแล้ว 8 1 คู่เบิ้ล77นะครับผม ชุด3ตัวที่วันนี้ก็780นะครับผม ใครชอบตัวไหนตามตัวนั้น780กับ วันนี้จัดเป็น1ชุดแล้วก็มีชุดพิเศษนะครับผมให้1ชุด ชุดพิเศษของเราก็จัดไปที่7 7 8ชุดนี้มันไม่เบิ้ลนะแต่เชฟหนุ่มคิดว่ามันจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังแค่นั้นแหละ มันไม่เบิ้ลมาหลายวันละ778นะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับชุด3ตัวติดไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดีไม่แตกนานมากๆแล้ว3ตัวเชฟหนุ่มจำได้เนี่ย จับเฉียวไปเฉียวมาวันละแต้ม2แต้ม ไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยวกลัวจะให้78ให้780มันจะมา เป็น1หรือเปล่าตรงเนี้ยเดี๋ยว781ลองเขียนไว้เล่นๆดิ ลองดูนะครับ ก็อีกครั้งนะครับผมได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเนาะเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์นะครับผม ก็ กดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้สอบถามรายละเอียดได้ add ไลน์นะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะ ใครไม่เข้าใจก็ add ไลน์เชฟหนุ่มมาที่ 0879665605 นะครับผม ส่วนเบอร์โทรก็ 0886836281 ช่วงนี้น้ำพริกก็ใครอยากสั่งก็ค่อยๆทยอยสั่งตอนนี้ออเดอร์เต็มมากๆเดี๋ยวที่วันไหนเชฟหนุ่ม จะบอกอีกทีนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ เมตตาที่ให้ความไว้วางใจเนาะก็ฝีมือทำเองนะครับน้ำพริกกากหมู ครับผมก็อย่าลืมนะครับกับบ้านชนตับเนาะใครที่สนใจก็ทักได้นะครับผม ครับผมก็คงไม่มีอะไรมากแล้วคลิปนี้เชฟหนุ่มก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้กว่าจะอัปโหลดเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนาะ ลาวพัฒนาเดี๋ยวก็ให้เหมือนเดิมนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ